เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับซีรีส์ Minecraft Mod อีกแล้วนะครับ ขอต่อ อี พี สองเลยนะครับ ทิ้งเตียงไว้ตรงนี้ เผื่อตายจะได้เกิดได้ เหมืองนี้ลงเมื่อวานแล้วนะครับ เรามาจากทางโน้น เพราะฉะนั้นก็ขึ้นภูเขาเหล็กตอนนี้มีอยู่หนึ่งกองกับอีกหกเม็ด อีกหกก้อน ถ้าเจอสัตว์ผมก็จะฆ่าไปเรื่อยๆนะครับ ขออย่างเดียวคืออย่าเจอรังมังกรอะไรเมื่อไหร่ เฮ้ยหนู ผมจะไปอยู่กับพ่อแม่ไหม ไม่ตอบอย่างนี้ได้ใช่ไหม นี่ เดี๋ยวให้ทุกคนเห็นเลย อันนี้นะครับ ถ้าเก็บไปลูกอันนี้ครบหกสิบสี่จะได้อันนี้หนึ่งอัน แต่ตอนนี้ของเต็ม ถ้าเจออะไรไม่จำเฮ้ยออกทะเล โอเค น่าจะต้องออกทะเลนะครับ อืม ปลาบิน อ่า พอดี โอเค ลุยทะเลกันดีกว่าครับ อุ๊ย กดชิปเฉย ติดติด เปิดกดชิป นึกว่ากดชิปเป็นวิ่ง ก็เลยเปิดกด พญานาค ลืมไปเลย ว่าลงมดพญานาคมา อันนั้นมาน้ำ ขอ อืม พูดถึงแล้วเจอแล้ว พญานาค อุ้ย คาเคน อืม สัตว์น้ำเต็มเลย ต้องมองรอบดีๆ เจอพญานาค ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสรอดน้อยมาก มาน้ำ มันจะมืดแล้วด้วย มาน้ำ เจอเกาะเร็วเถอะ ไม่อยากอยู่แล้ว โอ้โห วานอีก โอ้โห นางเงือก เรียบร้อย จะตีแน่แน่ อุ้ย นั่นเรื่องอย่างแรง โอ้ เรียบร้อย เกิดนี่แล้วครับ เจอนางเงือกต้นเกม ลืมใส่โล่ด้วย กัดอย่างแรงเลย วิ่งไปใหม่ หรือมันเป็นเพราะเราไปฆ่าลูกวัว นี้ ได้ใช่ไหม ก็คือมันจะมืดอ่ะเดี๋ยวพวกซอมบี้จะจะเจอแล้ว แกะนอนตรงนี้ ขาขวาน จากนั้น ฆ่า ร้อยครบ สองอันนี้สองอัน อย่าเห็นนะ วิ่ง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 ไม่ให้มันเห็นแล้วมันตามได้ไงเนี่ยอย่ามานะ ตายผีก่อนเปิดคลิป แล้วก็ตายสเกลอีก ออกจากไกลแล้วไง นั้นซากซอมบี้ โอ้โห มาหรือเปล่าน่ะ ไม่มานะ มาใช่ไหม มีคาเคนกับอ๋อมันตีนอยู่ เดี๋ยวเข้าตัวเลย คาเคนเต็มทะเลเลย โอ้โหวานอีก ไม่ทำร้ายใช่ไหม เออตามทำไมอ่ะตามทำไมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันตามจริง ตามจริง อ้าวเจอเกาะอะไรนู่นเหรอ ตรงนู้นเหรอที่ตาย นี่ชัดเจน โอ้โหของใต้น้ำน้ำพยาบาลโอ้ โอ้ครับหนึ่งอันนี้ไหนไหนยังไงอ่ะ เอ้าลงมาลงไปใส่ไหนมีน้ำไว้เลย โอเคเจอตัวนั้นอีกแล้ว อุ้ยวางไปเช็คค่า ใช่ไหม โอ้บักเรือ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  โอเคโอเค ขอเจอที่ทำเลดีๆน่าสร้างบ้านก่อนเถอะ อยากได้แร่มอดอ่ะ แร่มอดมันโกง ทำให้เรารอดชีวิตได้หลายอย่าง ลองไปดูดีกว่าเผื่อเจอ ใต้น้ำมีแร่มอดไหม ไวออกไป โอ้มีแต่ silver เว้ย ก็แร่มดจริงๆ อยากได้แร่อื่นที่ไม่ใช่ silver มีไหมอ่ะ แร่อื่นที่ไม่ใช่ silver เฮ้ยเจอเจอแล้ว โอ้โห redstone นึกว่าแร่มด ทองกับ copper มันมีแอปเปิลอยู่นะ อ่ะ lapis ก็แล้วกัน จำเป็นอยู่ อืม แอปเปิลโยนทิ้ง ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม นั้นเหล็ก นั้นลงเลย น่าจะลงได้อยู่แล้วมั้ง หวังว่าจะไม่โดนเลยนะ โอเคมา มาต่อกันเลยครับ อุ้ย เจอแร่มด แต่ไม่มีทอด ปักทอดให้เห็นด้วย คนรู้จะได้เห็นว่าเป็นแร่ยังไง เป็นอย่างนี้นะ แร่มด ขุดมาเลย ขุดอย่างนาน ขุดได้ไหมอ่ะ แต่ให้ขุดได้ ผมได้ดาบ ได้แค่ดาบสองบล็อก น่าจะไหวอยู่แหละ แต่ว่ามันไม่น่านี่ เออ เสียงรบกวนเยอะ งั้นผมขอหยุดแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เผาอาหารเสร็จแล้ว งั้นเราไปลุยกันต่อเลย
โอเคครับ เงียบเหมือนเดิมแล้ว มา กลับมาต่อกันนะครับ อุ้ย เจอต่อเลย ขาดทอดจริงๆอ่ะ กลัวไม่เห็นกัน นี่เลยครับ อันนี้ก็แร่มอดเหมือนกันนะครับ ความแข็งก็เหมือนกันเลย อยากได้สามเม็ดอ่ะ จะเอาที่คำที่ขุด ใช่ เรามาทำกันดีกว่า นี่ ดู damage เก้า ดูความขุดเร็ว นี่เทียบกับอันนี้ ก็ต่างกันนิดนึง แต่ก็ยังดี สวย เฮ้ย อ๋อนี่เหรอ เราไปสำรวจต่อ เดี๋ยวค่อยกลับมา เอามาแทนเลย ไอ้เตียงไว้ด้วย เผื่อจะตายแล้วจะได้รีบวางเซฟ หมด ข้างล่างมีทางไป อ้อ โผล่ที่เดิม อู้ งั้นเดี๋ยวค่อยลงไป ขอเอาเตาเผากัน นี่ เราขึ้นตรงนี้กัน โอ เค ของเต็มบ่อยมาก หินทิ้ง เหลือเตาอีกเหรอ ทิ้งที่ขุดเหล็กเลย เจอเหล็ก ไม่อยากได้แล้วอ่ะ ยืมไม้ทำเนี่ย เอาไว้เดินลงได้ ทางไหนวะ ที่ลงอ่ะ ทางโน้นเลยมั้ง ที่ทำไปต่อ สวย อยากได้แร่มอดเยอะๆ เอาไว้ทำเกาะ เกาะมันตึง อันนี้แร่มอดอะไรแร่สโตน สีมันจะคล้ายๆกันอ่ะ อุ้ย อันนี้ก็แร่มอดหรือเพชร เพชร สวย เจอเพชรแล้ว ดูมันขุดอย่างเร็ว เพชรนี้ที่ดีทำโต๊ะเอนชานอย่างเดียว เพราะแร่มอดมันมาแทนทุกอย่าง อืม ทิ้งเลยดีอ่ะ ทิ้งเรือแล้วกัน ไปเพชรมาสี่เม็ด ก็ยังดี อุ้ย ลาพิส อะไรอะมอดหรือ เลสตอน หมดแล้วอ่ะ ถ้าหมดแล้ว และมอสส่วนใหญ่จะอยู่ชั้นหินแข็ง ชั้นบนบนไม่น่ามี มีแหละแต่มีน้อยมาก หาเจอยาก ลาพีอีกแล้ว โอ้ เจ็บอีก ลาพีมีเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองกอง เอาไว้สองกองพอถ้าเจอเพิ่มก็ไม่ขุดละ หมดแล้วอ่ะ ถ้าหมดแล้ว อุ้ย ยังไม่หมด เจอ Warden ด้วย ไม่ใช่ Warden ดิ Ancient City ป่ะ มันเรียกว่าอะไร ไม่รู้อ่ะไม่รู้ศัพท์มัน ลาพีดีละอ่ะครบละก็สองกอง วิไลมอสสวยเฮ้ยสองที่เลย เดี๋ยวขุดเลย ก็ยังขุดนานอยู่นะ โอเค อุ้ยเจอต่อสวยสวย อุ้ยวางผิดอีก อุ้ยเจอซอมบี้ เรียบร้อย จะทิ้งอะไรดีอ่ะ กระดูกแล้วกัน ได้นะ อ๋อ ทำไม่ได้อ่ะ อ้าว ทำไมไม่ได้เลยเหรอ อ้าว ของขยะ โยนทิ้งเลย เปลือง ไม่เจออีก หมดยังหมดยังข้างบนมี อืมเจอเพชรต่อ เพชรเดียว คนน้อย อุ้ย ลาพีชใช่ลาพีชดีนะสโตน อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวอะไร อู้วิ่งอย่างเร็ววิ่งอย่างเร็ว สู้ไงอ่ะ ต้องหนีอ่ะไม่รู้ว่าโหดไหมอ่ะ แต่ไม่อยากสู้อ่ะมันวิ่งเร็วอ่ะ จุกจุก ไม่รู้ว่าโหดไหมหนีก่อน จะขึ้นทางไหนวะ หายไปแล้ว ไม่รู้โหดไหมนะ หนีก่อน บล็อกก็หมดอีก ขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่า มีที่สำรวจต่อแต่ไม่กล้าลงอ่ะกลัวตาย แต่ตอนนั้นดูน่าจะโหด โอเค เมื่อกี้เห็นแร่มอต่อด้วยแต่ไม่กล้าแล้ว หนีดีกว่า ทางนี้มีต่อ เหล็กไม่เอาแล้ว ลาพีก็ไม่เอาแล้ว ไม่มีแล้วเหรอ ซิลเวอร์ไม่เอา เจอ อันนี้มีอะไรไหม หมด ไปเอาแร่มดชิ้นสุดท้ายแล้วกลับละ ไม่อยากสำรวจต่อแล้วอ่ะ ไม่เจออู้เจอเยอะเลย ไม่ใช่ บล็อกเดียว บล็อกเดียวอีกแล้ว โอเค ขึ้นละ โอเค ขึ้นดีกว่า ว่าแต่ทางขึ้นทางไหนวะ ลืมทางขึ้น เมื่อกี้ไม่เห็นได้ไงเนี่ย อุ้ย บอส บอสเหลืองอยู่ไหนวะ อย่านะ โอ้โห เกิดข้างล่างนั้นเลย ไป มันสิงตัวอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าไอ้ ไอ้ตัวนั้นน่ะ ถ้ามันไอ้ตัวนั้นจริงนี่ อือหือ ตอนนี้นะอย่าทางขึ้นละ ขึ้นขึ้นเลย อุ้ยอุ้ยกาเวลกาเวลกาเวลทำไงดีทำไงดีทำไงดี กดมองทอด โอ้ กาเวล แล้วตกแบบอยากไว้มีมีพอด ไว้อะไรละห้าสิบกว่าละใกล้ละ เย่แล้ว ฮะไม่ใช่ละภูเขาเนี่ยชัดเจน ภูเขาอะ ภูเขา เยอะเลยภูเขาเลย สูงจัดเลย ลงพอดีสวย ภูเขาใช่ไหม แล้วลงตรงนั้นขึ้นตรงนี้ โอเค แกะเยอะเลย อยากหาทำเลสร้างบ้านดีๆแล้วอ่ะ อืมสร้างบ้านบนภูเขาหรือพื้นปกติ หรือกลางทะเลดีวะ มันตรงนี้ก็เรียบอยู่นะ แต่ทำเลมันไม่ค่อยดี งั้นก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ